เทคโนโลยีกล้องขั้นสูงของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series ที่จะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้มีความสำคัญมากสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการคุณภาพภาพและวิดีโอที่ดีที่สุด แต่เหตุผลที่ทำให้มันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งคืออะไร มาดูวิธีที่ vivo ทำให้กล้องของรุ่น X สามศูนย์ศูนย์ Series มีคุณสมบัติและประสิทธิภาพที่แตกต่างจากอื่น ๆ และทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงสุด vivo ทำงานร่วมกับ Samsung เพื่อพัฒนาเซ็นเซอร์กล้อง Blueprint X Samsung เอช พี บี ที่มีความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล และมีอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวน เอส เอ็น อาร์ สิบ สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเซ็นเซอร์ระดับกลางทั่วไปทำให้มันได้รับชื่อว่าเซ็นเซอร์ Thanos ซึ่งเป็นชื่อที่แสดงถึงความสามารถและคุณภาพของเซ็นเซอร์นี้ การใช้เซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงแบบนี้ทำให้ภาพที่ถ่ายได้มีความชัดเจนและคมชัดมากขึ้น และสามารถบันทึกรายละเอียดที่เฉพาะต่อเฉพาะได้อย่างละเอียด แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series มีคุณภาพการถ่ายภาพที่ดี vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro มีกล้อง telephoto ที่ใช้เลนส์แบบลอยตัว หนึ่ง จี ห้า พี กระจก เอฟ ซี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ช่วยลดการกระจายแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับการเคลือบ ZEISS T ทำให้ภาพที่ถ่ายได้มีคุณภาพและความชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีกล้อง ZEISS Oppo Super Telephoto สองร้อย ล้านพิกเซล ที่มีระบบกันสั่น CIPA ห้าจุดห้า ทำให้เวลาเปิดรับแสงสูงสุดเพิ่มขึ้นเท่ากับ สอง เท่า ซึ่งทำให้ Output Optical ได้ความสว่างมากขึ้น สี่ เท่า และยังสามารถใช้ teleconverter ภายนอกได้ด้วยความยาวโฟกัสยาวพิเศษ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กล้องหลักของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro ก็ไม่ควรพลาด ใช้เซ็นเซอร์ Sony เลยที่ แปดสองแปด ที่มีระบบกันสั่นดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก vivo X สองศูนย์ศูนย์ Pro ทำให้มีความเสถียรระดับ Gimbal ซึ่งทำให้ภาพที่ถ่ายได้มีความชัดเจนและคงที่ได้ดียิ่งขึ้น vivo X สามศูนย์ศูนย์ ยังมีกล้องหลัก เอช พี บี พร้อมการเคลือบ ZEISS T และระบบกันสั่น CIPA สี่จุดห้า ทำให้ผู้ใช้งานสามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงพิเศษ สองร้อย ล้านพิกเซลได้อย่างง่ายดายและมีคุณภาพสูง vivo ไม่เพียงแต่ทำงานร่วมกับ Samsung เท่านั้น แต่ยังมีการร่วมมือกับ MediaTek เพื่อใช้โมเดลการสร้างภาพบุคคลขนาดใหญ่ที่มีพิกเซลสูง ซึ่งมีพารามิเตอร์มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านพารามิเตอร์ ทำให้ภาพบุคคลมีความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านพิกเซลในทุกระยะโฟกัส และเปิดตัวโหมด Landscape พิกเซลสูงใหม่ สำหรับการถ่ายภาพแบบ ZEISS Natural Portrait ของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series มีความสามารถในการบันทึกภาพแบบ Portrait ที่เป็นธรรมชาติคงไว้ซึ่งพื้นผิวและอารมณ์ของผิวอย่างแท้จริง ทำให้ผู้ใช้งานสามารถถ่ายภาพแบบธรรมชาติ และมีความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ การบันทึกวิดีโอก็ไม่ควรพลาด vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series สามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค ที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีในรูปแบบ Cinematic Portrait ด้วยโหมดต่างๆ เช่น Portrait Beauty Background Blur และ Color Portrait ทำให้วิดีโอมีความสวยงามและมีความละเอียดสูง นอกจากนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอ Slow Motion แบบภาพยนตร์ สี่ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที และรองรับวิดีโอ Dolby Vision HDR และ Log สิบ บิต ทำให้วิดีโอมีคุณภาพและความสวยงามที่แท้จริง กล้องหน้าของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระยะโฟกัส ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่เสริมด้วยอัลกอริทึมภาพบุคคลพื้นผิว NICE และ จี ที อาร์ ของ vivo ทำให้ภาพเซลฟี่ที่ถ่ายได้มีความชัดเจนและคมชัดมากขึ้น vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series จะเปิดตัวในจีนวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ และจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผล Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ของ MediaTek ซึ่งทำให้มันมีประสิทธิภาพและความเร็วที่ดี นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series มีคุณภาพการถ่ายภาพและวิดีโอที่ดีที่สุดในตอนนี้ แต่คุณคิดว่ามันมีคุณภาพแค่ไหน คุณคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการถ่ายภาพและวิดีโอของคุณหรือไม่ มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการความคิดเห็น มีความสนุกกับการถ่ายภาพและวิดีโอด้วย vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series